ฝนตกหนักมากนะช่วงนี้
แล้ววันทั้งวันก็ไม่ตก ตกตอนไหนรู้ไหมพี่พลอย
ตอนเลิกงาน
ขับไปขับมารถดับเฉยเลย
แล้วบางทีอยู่ๆขับอยู่ดีๆนะน้ำยังไม่ท่วมอ่ะขับไปขับมาเอาน้ำไหลท่วมอย่างรวดเร็วแล้ว
อืม อืม เพราะสิ่งที่มากับฝน มันก็คืออากาศเย็น คือความชื้นต่างๆ นานา แล้วหลายสิ่งที่มากับความชื้น
อืม
มันก็คืออาการเจ็บป่วย เชื้อโรคต่างๆ
เจง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของ Soft Serve
เสิร์ฟทุกเรื่องกันแบบซอฟๆมิ้นค่ะ
พลอยค่ะ อยู่กับเราสองสาวอีกแล้วนะคะกับ topic วันนี้ที่มากับวันฝนพรำ
โอ้โห เธอมากับฝนจริงๆ
ใช่แล้วฝนตกหนักมากนะช่วงนี้
อย่าเรียกว่าช่วงนี้ เรียกว่าทุกวัน แล้ววันทั้งวันก็ไม่ตก ตกตอนไหนรู้ไหมพี่พลอย
ตอนเลิกงาน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องขับรถฝ่าฝนกลับบ้าน
อืม
แล้วบางวันไม่ได้ฝ่าแค่ฝน
ค่ะ
เราต้องฝ่าน้ำที่มันท่วมขังถนนด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่อันตรายมาก
โอ้โห คือบางที่เนี่ยท่วมสูงด้วยไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะนำมาฝากทุกคนก็คือทำยังไงที่จะขับรถฝ่าน้ำท่วมถนนกลับบ้านอย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ
มีวิธีไหนมาแนะนำกันบ้างเพราะว่าพลอยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเจอกับปัญหานะใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือไม่รู้ คืออยู่กลางน้ำแล้วแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง บางคนก็ขับไปตามปกติ ขับไปขับมารถดับเฉยเลย
แล้วบางทีอยู่ๆขับอยู่ดีๆนะน้ำยังไม่ท่วมอ่ะขับไปขับมาเอาน้ำไหลท่วมอย่างรวดเร็วแล้ว
อืม อืม เพราะฉะนั้นวันนี้มารู้กันไว้ก่อนว่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ ไม่ว่าจะขับรถฝ่าน้ำท่วมถนนหรือว่าฝ่าฝนตก
อ่า
สิ่งที่ต้องทำเลยคือการลดความเร็ว
โอ้
เพื่อความปลอดภัยคือขับช้าๆไว้ก่อน พอฝนตกน้ำเริ่มท่วมเนี่ย ขับช้าไว้ก่อนเลย เพื่อให้มันปลอดภัยแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะมีอะไรขวางหน้าเราจะได้ตั้งสติได้ทัน
อืม อย่างนั้นสายซิ่งก็ต้องท่องไว้เลยว่าให้ลดความเร็วเพราะว่าอย่างพลอยพลอยอย่างเงี้ยเป็นคนที่ติดขับรถเร็วนะปกติก็จะแบบประมาณอ่ะแปดสิบก็ก็ถือว่าเร็วแล้วบางทีก็อาจจะมีร้อยหนึ่งบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นต้องชะลอ
ลดความเร็วไว้ก่อน อ๋อจริงเหรอ เดี๋ยว แปดสิบแปดสิบกับร้อยของพี่พลอยถือว่าเร็วแล้วใช่ไหม
ชะลอ ถือว่าเร็วแล้วมีเร็วกว่านี้อีกเหรอคะ
โอเคงั้น มินไม่พูดแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ทดไว้ในใจไงที่มันเกินไปก็ทดไว้ในใจ
<laughs> บางทีเราก็ขึ้นทางด่วนก็ต้องมีบ้าง
นี่ ตามชื่อไงทางด่วน
ทางด่วนใช่ มันต้องด่วนกันบ้าง ต่อมาค่ะ หลังจากลดความเร็วแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องระลึกไว้เลยว่า น้ำท่วม ถ้ามันสูงเกินครึ่งล้อ ไม่ควรขับฝ่าไป
อ
เพราะว่าคืรึ่งล้อเนี่ยคือมันประมาณ
ม
สามสิบ เซนแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วมันมีโอกาสเสี่ยงที่แบบน้ำอาจจะเข้าตัวเครื่องหรือว่าทำให้เครื่องดับได้
มีหลายครั้งมากที่อ่านข่าวแล้วคือหลายคนนะบอกว่าเฮ้ยท่วมไม่เยอะท่วมไม่เยอะขับไปนิดเดียวน่าจะรอดแต่ว่าส่วนใหญ่ที่บอกว่าน่าจะรอดอะไม่รอดเพราะบางทีอะเรามองด้วยตาเปล่าอะเหมือนมันตื้นนะ
อืม อืม ใช่
แต่ขับไปจริงๆอะมันลึกกว่าที่เรามองเห็นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจอย่าฝ่าไปดีกว่า
เอามาดูวิธีต่อไปนะคะ พอเราไม่ควรขับน้ำระดับสูงแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจริงๆ
อืม
คือมันต้องฝ่าไปทางนี้อาจจะยังไม่สูงมาก หรือว่าขับขับมาแล้วอยู่ดีๆน้ำมันท่วมขึ้นมา
อ๋อ
มันไปไหนไม่ได้มันต้องฝ่าไป สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกเลยคือการปิดแอร์
โอ้โห
ปิดแอร์ก่อนเลยค่ะ ถามว่าปิดแอร์สำคัญยังไง
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราขับรถฝ่าน้ำแล้วเปิดแอร์ไปด้วยเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่น้ำจะเข้าผ่านมาช่องช่องระบายอากาศของแอร์
อ๋อ
เข้ามาแล้วมันก็อาจจะไปเข้าเครื่องยนต์ไปทำให้ตรงนั้นตรงนี้มันเสีย
ระบบมีปัญหา
ใช่แล้วรถเราก็อาจจะดับได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำปิดแอร์ก่อน ถ้าไม่มีอากาศหายใจเนี่ยก็แง้มๆกระจกเอา มาดูค่ะ ต่อไปหลังจากปิดแอร์แล้ว เขาบอกว่าเราควรจะใช้เกียร์ต่ำคือขับเกียร์ต่ำเกียร์หนึ่งเกียร์สองไปเลยนะคะ
อืม
คือห้ามต่ำกว่านี้เด็ดขาดเหตุผล เพราะเขาบอกว่าเครื่องอาจจะดับได้ถ้าเราใช้เกียร์ที่มันสูงกว่านี้ค่ะ แล้วน้ำเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเข้าเครื่องได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกียร์ต่ำหรือว่ายังไง ถ้าเห็นน้ำท่วมไม่ขับฝ่าไปดีที่สุด
จริง คือบางคนเนี่ยเห็นคลิปใน TikTok อะสู้ชีวิตกันมากเห็นไหม
ใช่
คือแบบว่าท่วมสูงนะ แต่ก็ยังจะขับฝ่าไป คือรถที่ตัดสินใจขับฝ่าไปเขาบอกเลยว่าให้คุณไปตรวจเช็คสภาพรถด้วย
ใช
คือตอน่แรกมันเหมือนไม่เป็นไร แต่มันอาจจะเข้าไปในเครื่องยนต์จุดที่เรามองไม่เห็นน่ะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ควรเช็คก่อน ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าขับฝ่าไปเลย
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ควรทำเขาบอกว่าควรจะเว้นระยะห่างระหว่างรถข้างหน้าด้วย หลังจากที่คุณเนี่ยขับฝ่าน้ำไปใช่ไหมคะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ควรทำเลยนะก็คือให้แตะเบรกถี่ๆ แตะเบรกถี่ๆเพื่ออะไร เขามีคำแนะนำด้วย เขาบอกว่าเพื่อให้ผ้าเบรกแห้ง เพราะว่าเวลาลุยน้ำเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อเบรกด้วย
อา
ทำให้เบรกเนี่ยทำงานได้แย่ลง เพราะฉะนั้นพอคุณขับฝ่าน้ำได้แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขับอยู่บนท้องถนนเนี่ยให้เบรกถี่ๆ เบรกถี่ๆ
อืม
และเหตุผลคือพอเบรกถี่ๆอ่ะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุง่ายไง คันที่ตามหลังเรามา
อา
เราก็เลยต้องเว้นระยะห่างกับคันหน้าเอาไว้ด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แนะนำให้กับบรรดาคนที่ต้องเจอกับน้ำท่วมเอาไปลองปฏิบัติกันนะคะแล้วนอกจากรถธรรมดาเทรนด์หลังๆที่มาแรงคืออะไร
ค่ะ รถไฟฟ้า
อีวี ใช่ไหม หลายๆคนนิยมใช้มันก็เกิดคำถามขึ้นเยอะขึ้นมาอีกว่าอ้าและไอ้รถ
ใช่ค่ะ
อี วี หรือรถไฟฟ้ามันลุยน้ำได้ไหม
นั่นน่ะสิคะ
เขาบอกว่ามันมีผลทดลองนะ เคยมีคนเอาแบตเตอรี่ของรถ
อืม
อี วี ไปแช่ไว้ในน้ำที่มีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ปรากฏว่าอยู่ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีเลยนะคะ
โอ้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังกันเอาไว้ให้ดี ใครที่ขับรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้า เขาแนะนำว่าคุณขับรถลุยน้ำได้ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นความสูงที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเท่านั้น เอาจริงๆก็
ก็พอๆกับรถปกติ
คล้ายๆกับรถปกติเลยก็คือครึ่งล้อ
อืม
อย่าเกินไปมากกว่านั้น
ใช่
เพราะถ้าเกินไปมากกว่านั้น มันอาจจะเป็นอันตรายต่อรถที่คุณใช้ ไม่ใช่แค่ดูแลรถ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมน้องมิ้น
ใช่ค่ะ เพราะสิ่งที่มากับฝน มันก็คืออากาศเย็น คือความชื้นต่างๆนานา แล้วหลายสิ่งที่มากับความชื้น
อืม
มันก็คืออาการเจ็บป่วยเชื้อโรคต่างๆ
จริง
เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่ามีโรคหรือว่าอาการเจ็บป่วยอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังเลยในช่วงที่ฝนมันตกทุกวันแบบนี้
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มโรคที่มีโอกาสน่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
อ่ะ
ก็คือโรคติดต่อของระบบทางเดินอาหาร พบบ่อยมากในช่วงที่ฝนตกแบบนี้
อืม
อย่างเช่น อุจจาระร่วงเฉียบพลัน บิด ไทฟอยด์ อาหารเป็นพิษ ถามว่าเกี่ยวกับฝนยังไง เขาบอกว่าโรคเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ที่มันก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหารที่ลำไส้ สามารถติดต่อได้จากการรับประทานอาหารปนเปื้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังฝนตกแบบนี้ แน่นอนว่าพืชผลทางการเกษตรเวลามัน
อืม
เวลามันปลูกอยู่หรือว่าเวลามันขนส่งมา มันก็มีผ่านน้ำฝนมาบ้าง
ค่ะ
เราก็จะต้องล้างให้สะอาด
อืม
คือก่อนทานอาหารล้างให้สะอาด กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ใช่
อืม
จำเป็นมาก สำคัญมาก
จำเป็นมากค่ะ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ด้วย
แล้วอีกหนึ่งโรคที่มาบ่อยก็คือเป็นโรคที่ติดเชื้อผ่านทางบาดแผลหรือว่าเยื่อบุผิวหนังของร่างกายสังเกตกันไหมว่าคนเป็นบ่อย
อุ๊ย อืม
เอาชัดๆเลยนะ คนเป็นตาแดงกันเยอะ ช่วงที่มีฝนมีน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งโรคที่เกี่ยวข้องกับตาอย่างตากุ้งยิง
อา
เพราะว่าช่วงที่เกิดฝนตกน้ำท่วมเนี่ยเชื้อโรคเยอะมากๆ
อืม
ก็มีเปอร์เซ็นต์พบสูงนะคะ
อืม
รวมไปถึงอีกหนึ่งโรคที่เจอบ่อยและต้องระมัดระวังกันเอาไว้โดยเฉพาะใครก็ตามที่อาจจะมีฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ทำให้มีพวกหนูมีพวกอะไรเงี้ยโรคฉี่หนู
อา
โรคฉี่หนูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่เจอกันเยอะ
อุ๊ย ใช่ค่ะ บางทีเท้าเรามีบาดแผลเล็ก ๆ น้อย ๆเราไม่รู้เลย
อืม
แล้วน้ำมันมีเชื้อโรคอะไรก็ไม่รู้อะพี่พลอย
จริง
เพราะฉะนั้นก็ใส่รองเท้าบูตก็ยังดีเนาะ
กันเอาไว้
ใช่ค่ะ เอามาดูโรคต่อไปเป็นกลุ่มโรคทางเดินหายใจ จากอากาศที่มันชื้นแบบนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ คออักเสบ หลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ หรือว่าปอดบวม โดยเฉพาะในปัจจุบันมีโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเวลาอากาศชื้นเนี่ย ก็แนะนำว่าให้แต่งกายที่แบบอบอุ่นหน่อย
อืม
แล้วก็ปกติเราก็ใส่แมสกันอยู่แล้ว ซึ่งช่วงนี้ก็ยิ่งต้องสมควรทำค่ะ
ค่ะ ใช่ ยิ่งต้องระวัง
ระวังก็ไม่เปิดแอร์แรงเกินไปเนาะ ยิ่งอากาศเย็นเท่าไหร่เนี่ย เชื้อโรคมันก็จะยิ่งเติบโตในทางเดินหายใจของเราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ อะ แล้วอีกหนึ่งโรคที่มากับฝนมากับน้ำขังนี่มันเป็นอะไรที่เหมาะมากกับการลงไปไข่ของยุง
อุ๊ย
ไข้เลือดออกใช่ไหมโรคที่มียุงเป็นพาหะนำโรคเนี่ยก็เกิดขึ้นบ่อยอย่างไข้เลือดออกก็มีสถิติเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะกับเด็กๆแล้วมันที่น่ากังวลคือบางคนเป็นเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะแล้วก็นอกจากไข้เลือดออกก็คือมีเรื่องของโรคมาลาเรียที่อาจจะเกิดขึ้นก็จะมีอาการหนักเหมือนกันนะสำหรับใครที่ป่วยเนี่ยนะอาจจะทำให้มีไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นเพราะว่าเม็ดเลือดแดงแตกแล้วก็อาจจะรุนแรงจนถึงขนาดไตวายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันไว้
อา อืม โดยเฉพาะกับบรรดาเด็ก ๆ ด้วย บางทีเราไม่รู้ว่าลูก
อืม
ๆ หลาน ๆ เราเขาไปโดนยุงกัดมาตอนไหน อันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดี
จริง ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มากับฝนบรรดาสัตว์อันตรายต่างๆนี่อ่านในข่าวเจอเยอะมากเลยนะตั้งแต่จระเข้
อืมใช่ค่ะ อุ๊ย
จระเข้บางทีคือแบบมีฟาร์มเลี้ยงทั้งฟาร์มแบบปิดแบบเปิดแต่บางทีน้ำมันท่วมมามันก็ออกมาแบบไม่ได้รับเชิญอะนะเห็นในข่าวนี่เยอะไปหมดเลยนะคะทั้งตัวเล็กตั้งแต่ไซส์ขนาดหนึ่งเมตรไปจนถึงแบบกว่าสามเมตรก็มี
อา <chuckles> อืม อืม
รวมไปถึงบรรดาพวกตัวเงินตัวทองอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันไอ้พวกนี้กลัวเวลาที่มันมาประชิดตัวเราอาจจะมากัดหรือว่าเกิดอันตรายรวมไปถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
อืม โอ้ใช่ค่ะ
อันนี้แขกไม่ได้รับเชิญเลยนะ
งูตะขาบต่าง ๆนานา
ใช่ไหมงูตะขาบคือพวกนี้จะหนีน้ำมาแล้วบางทีมันก็มาหาที่อบอุ่นนี่
ใช่
วันก่อนไงที่ดูข่าวอะที่มีงูไปเข้าหูใครก็ไม่รู้เห็นปะเห็นปะคือไปเข้าในรูหูเลยนะอันนี้คือแล้วหมอก็พูดด้วยว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้ที่งูอะจะมาเข้ารูอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์เพราะว่าเวลาที่มีอากาศเย็นๆหรือมีน้ำอะเขาจะหาที่อบอุ่นโดยที่ตัวเขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในรูหูคนนะเขารู้แค่ว่าเฮ้ยมันอบอุ่นอะก็เลยเข้าไป
อุ๊ย น่ากลัวนะ อา อุ๊ย อา คือก็เป็นสัญชาตญาณน่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นคือต้องดูแลตัวเองให้ดีนะมันอันตรายจริงๆอ่ะช่วงฝนตกน้ำท่วมแบบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เรามีสุขภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอออกกำลังกายสิจ๊ะ
อา
ออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยและที่สำคัญอย่างที่น้องมิ้นบอกว่าบางช่วงเนี่ยพอมันอากาศหนาวเย็นอ่ะเราต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อหนา ๆ อย่าเปิดแอร์แรง
อืม
บางคนติดเปิดแอร์แรงโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีโอกาสทำให้เราป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ และสิ่งสำคัญอย่างที่เราบอกคือเวลาที่มันมีหน้าฝนเวลาที่น้ำท่วมมันสกปรกง่ายมากคือถ้าคุณเป็นไปได้อะอันนี้ช่วงนี้อันนี้ใครอาจจะทำจนชินแล้วแหละ
อืม
ล้างมือบ่อยๆคือชินตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดแล้วเพราะว่ามันก็มีหลายงานวิจัยที่บอกเหมือนกันนะว่าเวลาอากาศชื้นๆฝนตกเยอะๆน้ำท่วมมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็ยังมีโรคอื่นๆที่ถาโถมในช่วงนี้อีกด้วยเพราะฉะนั้นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ
ใช่ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
ทุกอย่างต้องสะอาดต้องร้อน เพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่ามันมีการปนเปื้อนอะไรมากับน้ำที่เขาใช้ล้างผงล้างผักมาก่อน
ใช่
เราก็เอามาทำให้มันสะอาดเอาไปปรุงให้มันร้อนเพื่อที่เวลาเรากินเข้าไปมันจะได้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ป้องกันได้ง่ายๆคือใครที่ไม่อยากป่วยหนักเดี๋ยวนี้มันมีวัคซีนหลายตัวที่แบบระงับยับยั้งไม่ให้เป็นอย่างเช่นแบบพวกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ต่างๆอย่างเงี้ยก็ไปฉีดป้องกันเอาไว้ได้
อืม อืม
เวลามีเชื้อโรคเข้ามาที่ร่างกายเราหรือว่าเสี่ยงที่จะป่วยก็จะได้ไม่เป็นหนักก็ไป
ใช่
ดูวัคซีนตัวไหนฉีดได้ก็ไปกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็คือระมัดระวังอย่างที่บอกว่าฝนตกก็อย่าไปตากฝน
ใช
น้ำท่วม่ก็อย่าพยายามใช้เท้าเปล่าไปลุยน้ำเท่านั้นเอง
ถูกต้องดูแลตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจรวมถึงคนรอบข้างด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือคำแนะนำดีๆจากเราสองสาวใน
ใช่ค่ะ
Soft Serve ค่ะ
ค่ะ และส่วนครั้งหน้าเราจะมีประเด็นอะไรน่ารักน่ารักซอฟต์ๆมาฝากอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้มิ้นท์กับพี่พลอยลาไปก่อน เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ